สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ ชวนชมพระสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ นะอากาศก็ ร้อนนิดนึงนะ ช่วงเช้ามาเนี่ย ฝนทำท่าจะตกก็ไม่ตกนะ หลายวันแล้วนะทำให้ เราอุเลย ต้นข้าวต้นกล้านะ เขาเรียกว่าฝนทิ้งช่วงจะไปตกที่ช่วงมันสาโน่นละมั้ง นะ ทำให้เกิดความร้อน ต้นข้าวต้นอุตสาหเท่าไร่ชาวนาที ข้าวป่าตายเกลียง ทรัพย์ของข้าพเจ้าเดี๋ยวมาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์จิตใจจำนง มั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระจิอาน ในอนาคตการนี้เถินใส่บาตรนะเช้า พระจะฉันไปข้าวขาหมู กับข้าวหมกไก่อ้าว สองอย่างเลยไงเอาของดีไว้ก่อนแล้วนะ ฉันไม่ฉันก็ไม่ว่ากันละนะ ขอบคุณมากนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีและหลายท่าน FC และหลายคนที่เป็นห่วงนะ พระของผมนี่ก็นะครับเป็นพระสมเด็จนะ ช่างหลวงนะที่ได้แกะเอามาให้ แล้วก็มาให้พวก <coughs> เราได้ชมกันนะครับ สวยงามทุกองค์นะท่านที่ได้ไปแล้วก็ ยังจะมาบูชากันอีกต่อๆไปไม่เป็นไรนะครับแบ่งให้ทุกคนนะครับ สะสมไว้นะครับทำบุญกันสร้างกุศลกันโดยเฉพาะพรสงฆ์ก็ได้ไปก็ไปเลี้ยงสุนัขจรจัด แล้วก็ยังทำ อะไร อะไรแต่หลายๆอย่างนะสร้างกุฏิสร้างโบสถ์สร้างศาลาอะไรก็ทำไปเถอะนะครับที่เรา ตั้งใจอยากจะทำนะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็น กุศลอันยิ่งใหญ่แล้วนะครับที่ จะต้องทำแบบนี้นะถือว่าโชคดี อย่างน้อยๆก็ได้ ทำใกล้ๆบ้านเราไม่ต้องไกลนะ พรสงฆ์ก็ ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเลยนะว่าทำใกล้ๆบ้านนะ ไม่ทำไกลลิบโลกไม่ทำไกลลิบลีแล้ว ถือว่า ได้สร้าง กุฏิพระสร้าง โบสถ์สร้าง สมเด็จโตด้วยนะเขากำลังสร้างเลยต้องเอาตรงนี้แล้วไม่ทำวัดที่ยังไม่ทำ ตังไปเก็บไว้เยอะๆเราก็ไม่เอาเอาวัดที่กำลังสร้างนะ นี่ก็ใครจะร่วมทำบุญก็โมทนากันนะครับวันนี้พรสงฆ์ จัดพระให้ชมกันอีกเหมือนเดิมนะ เป็นพระสวยงามดีนะครับ รูปแบบของพรสงฆ์ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ ถือว่า ตามความต้องการ ครับ ใครจะว่า สวยไม่สวย ศรัทธาไม่ศรัทธาจะชอบไม่ชอบก็ไม่ว่าแล้วแต่คุณเถอะครับ เนี่ยบางคนก็โทรมาให้กำลังใจเมื่อกี้ผมวางสาย คุยจากใครคนหนึ่งนะอยู่ทางนู้นนะกรุงเทพเนี่ยนะ พ่อค้า เขียงหมูใหญ่นะ แล้วก็ยังติดต่อขายที่ดินติดต่อขายหมูต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ เมื่อกี้เขาคุยกับผมอยู่ เขาจะเอาหมูมาให้หมาเอาแล้ว บอกได้เลยขอบคุณมากนะผมไม่เอ่ยชื่อนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้เป็นทางการนะ เขาบอกว่าจะเอาหมู มาให้สุนัขจรจัดผมบอกยินดีครับนะผมก็ว่างั้นสิ ใครก็ชอบก็ก่อนละ นะ หมูเนี่ย จะมากระดูกหมูได้หมดแหละมาต้มให้ เห็นพี่พรสงค์เลี้ยงหมาหลายร้อยตัวก็โอเคครับขอบคุณมาก นะเท็จจริงไม่รู้เขาบอกเขาไปไหว้หลวงพ่อวัดบ้านแหลม ขาเขาเดินไม่ค่อยคล่องพอไปมาขาก็หายแล้วนะศักดิ์สิทธิ์แต่เขาก็ภาวนาตัวว่าจะบำรุงพระศาสนา ก็จะมีกิจการใหญ่ได้เงินได้ทองมากมายขอประสบความสำเร็จนะท่านนะ อ้าว ท่านที่ จะมาช่วยผมนะว่าพรุ่งนี้จะเข้ามาหาผม นะไม่มีปัญหาครับคุยกันได้ นะเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุยได้ทุกเรื่องแหละนะ เขาบอกเขาเคยมีพระวัดระฆัง พิมพ์ฐานแซมองค์หนึ่ง มีคนให้เขา2 ล้าน 3 ล้าน บางคนให้5 ล้านบางคนให้6 ล้านไปให้เซียนใหญ่สนามรุ่นดีบอกว่าเก๊เซียนสนามรุ่นบอกแท้ แล้วไปไปมาพระไปตกอยู่กับใครยังไม่รู้เลยเขาก็ว่านะ เขาก็เลยให้ใครไปไม่รู้นะอ้าว เป็นบุญวาสนาอาจจะได้มาพบกันก็ขอเชิญนะครับ ดูรายการนี้ก็ ติชมก็เขาบอกดูทุกวันแหละนะครับ ผมก็มีให้ชมเนี่ยนะ ตาม หลักสูตรของพรสงฆ์นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะวันนี้พี่สมนึกนะ มีอะไรก็จะแวะเวียนมาหากัน คุยกันพี่มานะเอ้ยพี่บวร หลายๆคนนะครับชมแล้วก็ ให้สบายใจนะครับชมแล้วชมพระพรสงฆ์ ดูแล้วให้สบายใจกันนะครับ ทำไมสบายใจก็อย่างว่า เลื่อนผ่านไปก็จบไปนะ แหมเขาจะเอาหมูมาให้ก็จะไม่ดีได้ไงล่ะ โถเจ้าประคุณเอ้ยนะ แต่หมูมาแลก กับพระไม่ได้นะ ไม่แลกกันให้ก็คือให้พระก็ต้องซื้อต้องบูชาต้องเช่ากันหรือ ยังไงก็ต้อง ทำบุญร่วมกันนะถึงจะได้นะ บอกก่อนนะเอา มีพ่อค้าไก่อยู่เจ้าหนุ่มกันบอกเอาพี่พรสงฆ์เดี๋ยวอะไรวะ เดี๋ยวจะ เอาไก่มาให้ พี่แต่อะไรอะ แต่บอกว่า แลกกับพระโอ้ยไม่ได้ไม่ได้มา นะ ขอโทษนะคุณอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนู้นเนี่ย ไก่ก็คือซื้อไปแล้วนะ200 ฟโลเอาจะมาแลกกันอะไรก็ แลกกับพระไม่ได้แล้วชอบพระก็มาเช่ามาบูชาได้ ผมจะเอาเงินไปทำบุญส่วนหนึ่ง แต่ส่วนไก่นั่นนะซื้อก็ซื้อกันนะ ถ้าให้ตังค์กันเนี่ยนะคุณก็ค้าขาย ไอ้ผมก็ อะไรอ่ะ ให้ พระให้บูชาให้เช่านะ แต่ว่าได้ไปแล้วไม่รับคืนนะบอกก่อน ขี้เกียจมานั่งหาพระไปคืนกัน ครับสู้ไหวนี่เลยดีกว่านะ เปลี่ยนกันไปเลยก็จบเรื่องไปนะจะไปยากอะไรนะครับ ของพรสงฆ์นี่ก็ งดงาม ไปตามท้องเรื่องแล้วว่ากันกงแล้วนะ ชอบไหนก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันสังเกตอะไรมากนะ นี่ดีมีพระก็ อย่างว่าก็ต่างจิตต่างใจแหละความสวยความงาม ก็ไม่ นั่นกันนะ ไม่ตรงกันนะ ก็เหมือนผมคุยค้างวันนาฬิกาเนี่ยนะ ยังชอบคนละยี่ห้อเลยบางคนชอบไซโก้เดินตรงเที่ยงตรงไม่เกบางคนก็ชอบบิดโดบางคนก็ชอบราโดบางคนก็ชอบโรเล็กบางคนก็ชอบโอ้เยอะแยะ สารพัด เนี่ยยังชอบไม่เหมือนกันเลยนะแล้วพระก็จะมาชอบเหมือนกันได้ไงนะ หาพระสมเด็จวัดระฆังโคสิทาราม ท่านก็เปรียบเสมือนกับหา นะ หาบุญหากุศล นะสร้างกุศลก่อนนะถึงจะได้พระ ไปบูชาไปปกครองไม่ใช่ได้ง่ายๆนะพระสมเด็จ วัดระฆังเนี่ยนะ เป็นบุญจริงๆนะถึงจะได้ไปบูชา บอกก่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะว่า ไม่บอกกันนะ ของ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ย ก็อยู่ที่แรงศรัทธานะ น้ำใจไมตรีดีอะไรดี มีเมตตาอ่อนโยนก็ได้มาเจอได้พบได้คุยกันนะครับตามที่ได้เห็นเนี่ยนะครับ พรสงฆ์ก็ องค์นี้พิมพ์ใหญ่พระประธานใหญ่นะองค์นี้นะ สวยงามเนื้อเหลืองนะ ออกสีน้ำตาลครับน้ำมันตั้งอิ่วปกคลุมอย่างดีสวยงาม นะครับเป็นพระสาย นะช่างหลวงนะได้ทำให้เราได้ เห็นตรงนี้นะครับ ก็ไม่พูดอะไรมากเนี่ย คุยกับเขาก็เหนื่อย คุยกันมากก็เหนื่อยมาก บุญกุศลเท่านั้นแหละนะ สร้างไว้เถอะครับ ผมก็จะสร้างวัดเนี่ยแหละวัดสุดท้ายแล้วนะ วัดบางโลงหัวป่าเนี่ย ล้างเนี่ย ช่วยกันสร้างนะ ข้าว ศาลามั่งโบสถ์มั่งกุฏิมั่ง นะ วิหารมั่งอะไรไม่รู้อะ เป็นวัดสุดท้ายที่เรา จะต้อง สร้างนะ เหลือจากนั้นก็พระเข้าบรรจุกรุ สมเด็จ พุทธจารย์โต เสร็จ หน้าตักกว้าง17 เมตรเมื่อกี้ยังนั่งคุยกับลุงแบงค์เลยว่า โอ้โหตึกแค่ก็ตึก4 ห้องครึ่งเลยเว้ย4 4 16อะห้องละ2 เมตรนะตึก คราวนี้มัน17 เมตรอะสูง25 เมตรเอาขนาดไหน ท่านก็ดูเอาก็แล้วกันโอ้โหองค์นี้สวยงามมากนะพระสมเด็จ นะ ขึ้นไปอยู่ในคอใครเนี่ยก็นะ สวยงามแบบนี้นะ ถ้าไปอยู่กับเศรษฐี หรือคนมีเงิน นะ เรียกว่าราคาหลากหลายอยู่นะ พูดกันตรงๆนะ ราคาไม่ธรรมดาเลยนะองค์นี้นะบอกก่อนนะครับสวยงาม พรสงฆ์ก็แบ่งให้ทุกคนนะที่ชอบนะครับชมพระพรสงฆ์ ขอบคุณมากที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจนะบางคนก็ทักทายบางคนก็ เช้ามาก็5 สายแล้ววางไปแล้วนะ จะเอาหมูมาให้มั่งจะเอา พระไปปูชาเอาไม่เป็นไรได้ทั้งนั้นแหละมาได้ทุกรูปแบบ ฟังแล้วขอให้มาเถอะครับเรา มีความตั้งใจให้ทุกคน ที่ชมพระพรสงฆ์นะบอกกันไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะว่า อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้นะ พรสงฆ์ก็ รับอยู่แล้วนะ พระมาให้ถึงเอาของมาให้ถึงที่ ว่าจะไม่รับก็ดูน่าเกลียดแกก็อะไรอยู่เนาะเอาซะหน่อย ยังไงยังไงก็ต้องเอานะครับ เขาบอกจะเอาหมูมาให้นะเขาเป็นพ่อค้าเขาได้กำไร เท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้นนะ เขาบอกว่าได้กำไรจากพรสงฆ์ เป็นพูดเชื่อม ต่อเป็นพูดให้กำลังใจ ขอบคุณมากนะ คุณอะไรคุณโตและคุณอะไรอยู่ทางนู้นนะขอบคุณมากออกชื่อนะครับ ก็ไม่เป็นไรแล้วครับสิ่งดีๆขอให้ประสบความสำเร็จนะ ก็จะเข้ามาก็คุยได้นะ ผม บอกเขาไว้ก่อนเลยนะพระผมไปบูชาแล้วผมไม่รับคืนนะ รับคืนจะไม่คืนตังบอกก่อนนะ ไม่ใช่ว่าแหม เอาตังไปอย่างนั้นพระก็ตังไปทำบุญนะ ใครมาบ้านผมเนี่ยก็ไม่อยากกลับหรอกนั่งคุยกันไป3 ชั่วโมงไม่มีอะไรหรอก นั่งคุยกันสนุกสนานเฮฮา ให้ความรู้ซึ่งกันและกัน มันเป็นสิ่งที่หายากนะครับอันนี้ก็ น้องที่ทุกท่านที่ชมในการพรสงฆ์ พรสงฆ์ก็เลี้ยงทั้งหมาเลี้ยงทั้งแมวเลย แมวก็เยอะเหลือเกินนะใครก็มาปล่อยในตลาดผมก็เก็บขึ้นมาเลี้ยงตัวเล็กๆนะแต่นี้โตเป็นหนุ่มเป็นสาว ค่าตอนแพงกันนะ 1,500 2,000 นะครับก็ มันก็เป็นสิ่งที่เราตั้งใจจะทำเนี่ย ถ้าเราไม่ทำมันก็เป็นความลำบากใจ นะ โอ้ยบางคนก็บอกอย่าเลี้ยงมันเลย มันเหม็นมั่งอะไรมั่งก็อย่างว่าแหละนะ เรื่องปกติ ถ้ามีใจเมตตาอดอ้อมอารีมก็ได้อยู่ ถ้าไม่มีใจอดอ้อมอารีมก็ไม่ได้นะ คนเราต้องมีน้ำใจด้วยนะ ผมก็ไม่เคยขอใครหรอก แม้แต่กระตังทัก10 บาทข้าวทักจาน น้ำทักถุงหนึ่งผมก็ไม่เคยขอใคร นะน้ำทักขวดไม่เคยขอเกิดมาชีวิตทั้งชีวิตไม่เคยขอตังใครไม่เคยยืมตังใครด้วย นะใครให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอานะ แต่ใครซื้อพระผมเอาตังนะบอกก่อนนะ ผมเอาทุกคนแหละ นะเพราะไม่งั้นผมก็ไม่มีตังเลี้ยงหมาเนี่ย บอกให้รับทราบกันเดี๋ยวจะว่าไอ้นั่นอย่างนี้ไอ้นี่อย่างนั้นนะ เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ชมหน้าชมข้างหลังเอา แป๊บเดียวจะหมดเวลา ทำการแสดงแล้ว เนี่ย เวลามันผ่านเร็วนะ อ้าวชมแล้วในองค์นี้ข้างหน้านะข้างหลังนะ อ้าวชมตัวองค์ต่อไป สวยบริสุทธิ์จิตใจนะ ความงามนะบางคนชอบสีน้ำตาลน้ำตาลคาดน้ำมันตั้งหิวนะ ช่าง10 หมู่เขาทำไว้นะ สกุลช่างนะ ช่างหลวงอ้าว ขาวๆก็ว่าไปนะครับ วันนี้ชมกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขคิดไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ต่ำฝ่าคนไม่จนฝ่าใคร มีแล้วก็หยิบยื่นให้กับคนไม่มีเนี่ยมันจะมีความสุขนะ นั่งพูดถึงว่า เราได้มาจากแบบไหนก็ตามแต่ทำงานด้วยจิตใจทำใจด้วยการค้าการขายด้วยบริสุทธิ์ใจเนี่ยนะ รับรองนะได้ความสุขเต็มๆนะ ถามว่าพรส่งมาเลี้ยงหมาเหนื่อยไหมโอ้โห แค่ขับรถไปตักข้าวให้หมากินเนี่ยถ้าจะเป็นลมอยู่แล้วทุกวันนี้ แต่เวลายามที่หมากินข้าวนี่มันหายเหนื่อย มันเกิดปิติขึ้นมาทันทีว่าโอ้ ข้าวแต่ละคำ แต่ละ ถังแต่ละเม็ดที่เราให้เขากินเนี่ย หมาเขากินอย่างเดียวเขาไม่เลือกหรอก เราผสมไก่ ต้มไก่วันละ30 โล เนี่ยต้มให้เละเลยแล้วก็ เละมันหน่อยมีเคี้ยวพอเป็นชิ้นลองผสมคลุกเข้าแล้วก็หัวอาหารเม็ด อีกวันละครึ่งกระสอบผสมไปนะไอ้ที่ไม่ผสมก็คือต่างหาก เห็นเขากินแล้วมันบอกไม่ถูกนะเพื่อน นะครับ เหมือนกับว่าเขา เวลาเขากินอ่ะ มันบอกไม่ถูกเลยอ่ะ นะ บอกกันกง มันเหมือนกับว่า เรามีความเชื่อใจแล้วก็ยังมีข้าวที่เหลือ นี่เราแต่เรื่องตัวเองนะ ที่ไปให้นกนะ ไปเลี้ยงนก ผมเก็บข้าวไปวันละครึ่งกระสอบไปให้นกนะ โทษนะเป็นปลายข้าว นกพิราบเป็นหลายพันตัว 1,000-2,000 ตัว นกเขานกเอี้ยงนกกระจอก นกเอี้ยงกินข้าวสุกนกพิราบจะกินข้าวสาร ข้าวสุกก็กินนกเขาเนี่ยโอ้ยเขาเล็กเขาใหญ่ นะนกฝัก เวลาลงปั๊บวางปุ๊บมันวิ่งฟลูเข้ามาเดี๋ยวต้อง เอามือแหวกแหวกเขาจะไปใช้ตีนมันใช้โทษนะใช้เท้าดูน่าเกลียดใช้มือไปไล่รู้ไปก่อนกินมันก็จิกบนมือตรงอะไรเราก็รำคาญบางที แต่ก็ความรักเราเขาไม่กลัวเรา ผมไม่ได้ใช้คาถาอาคมอะไรเลยนะ ไม่ได้ใช้คาถาอาคม เรียก นกเรียกอะไรหรอกนะมาเองอ่ะ กินเองเอากินก็กินลูกเอ้ยกินกินกิน หมาก็กินกินเฮ้ยกินไวๆเข้าเดี๋ยวนกกินหมด พอหย่อนไปก็หมากิน หมาแกกินอิ่มแหละนะ มี10 ตัวก็ตรงนั้น10 ตัวกองไว้15 กองถึง20 กอง ตัวละ2 กอง2 กองกินอิ่ม ให้เขากินให้อิ่ม เนี่ย เราก็วิ่งดูไอ้ตัวไหนยังรู้หมดทุกตัวแหละ300-400-500 ตัวเนี่ยไอ้ตัวไหนวะ เฮ้ยเมื่อวานหายไป2 ตัวมันไปไหนวะ ขับรถตามหาเหลือข้าวไว้มันครึ่งถัง ก็ไม่เจอเดี๋ยววันนี้ต้องไปดู นะ วันนี้ต้องไปดูโอ้โหข้างหลังนี่กาบหมากเนี่ยสวยจริงๆนะพระองค์นี้นะ เรียกว่าแท้แบบชนิดที่ว่า งดงามก็แล้วกันนะ เอ้าองค์นี้นี่ นานๆจะออกโชว์โฉม นะให้ดู เนื้ออะไรใสๆเนี่ยนะ เอาดูเอานะ ผงพิเศษลอยตัวเลยนะครับ เป็นช่างนะ ชุด ช่างหลวงแม่ทำมาให้ นะ ไว้ในยุคสมัย นู่นนะรัชกาลนู่นนะ แล้วก็ พรสงฆ์ก็ได้เก็บ สะสมมาจากพระเดชพระคุณ เจ้าวาดนะ วัดทวีมีผู้ใหญ่ใจดีมามอบให้ท่านไว้อ้าว เกิดเป็นสิริมงคล นะครับ เนี่ยพูดถึงเรื่องของเรานะไม่เกี่ยวคุยเรื่องคนอื่นไปเลี้ยงนกมันเป็นอย่างนั้นนะ นกมันกินข้าว ก็ทำให้เรา ต้อง คุยกับมันน่ะ ทั้งนกทั้งหมาต้องคุยกันน่ะบางที ต้องตักน้ำอีกนะเนี่ยโอ้โหฝนไม่ตกก็10 กว่าวันแล้ว ตักน้ำให้หมากินนี่ก็โอ้โห เป็นทั้งถังก็เหนื่อยเอาการเหมือนกันนะทำเล่นไปนะ ผมเองก็ตักให้หมาทุกวัน ตักน้ำให้หมา ก็แล้วก็ตักข้าวให้หมาเนี่ย ทุกวันอะ เหนื่อยล้าเลยอะ ก็พูดว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะตายสักทีเนาะเราเนาะ ก็ไม่เป็นไรสักทีนะ ตายก็ตายวะ อยู่มันก็ เหนื่อยอะ แต่ตายแล้วมันก็ไม่เหนื่อยไงก็หมดพ้นทุกข์ไป นะ ไม่เอาแล้วขี้เกียจอยู่แล้วเหนื่อย เหนื่อยมากๆกันบางทีมันขี้เกียจอยู่นะ ผมไม่ได้จะนั่งภาวนาอย่างเดียว ครับ ยังไงยังไงก็ ไม่ให้ เจ็บป่วยอย่างเดียวพออ้าววันนี้ทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีเงินมากองมีทองมากมายโชคดีนะครับชมพระพรสงฆ์ นะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนาเอาดูข้างหน้ามาต้องดูข้างหลังด้วยเด้อเดี๋ยวจะผิดกัน หลังเขาก็สวยดี มีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ